แบตเตอรี่ FB Pro Hero Hybrid Pro 115 นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เป็น ยี่ห้อ FB นะครับ เป็นชนิดน้ำไฮบริดนะครับ ชนิดน้ำไฮบริด ตัวนี้ขนาดไซส์กระบะนะครับ ขนาดไซส์กระบะ 70 แอมป์นะครับ มาดู หน้ากล่องกันครับ หน้ากล่องก็จะเขียนว่า ภาษาไทยนะครับ 12 โวลต์ 70 แอมป์ไฮบริด แบตเตอรี่ Pro Hero Pro 115 นะครับ ตัวนี้ 70 แอมป์นะครับ นี่ไงนะครับ ตัวนี้ใส่ได้กับกระบะนะครับ กระบะแล้วก็ รถบรรทุกก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้สตาร์ทรถบรรทุก 6 ล้อ 10 ล้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่รถบรรทุกได้นะครับ เป็นไฮบริดนะ ไฮบริดน้ำไม่ค่อยแห้งนะครับผม โอเค มาดูตัวหน้ากล่องกันครับ มาดูตัวแบตกันนะครับก็เป็นอย่างนี้ มีที่ร้านจะมีทั้งขั้ว L และขั้ว R นะครับ ไม่มีจุกเติมน้ำกลั่นปกตินะครับ จุกเติมน้ำกลั่น ก็ยังมีบอก L บอก R นะครับผม อันนี้นะครับ รถบรรทุกรถกระบะใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่ารถบรรทุกนี่นิยมกันมากนะครับสำหรับรถบรรทุก6ล้อ10ล้ออย่างนี้ครับ 70 แอมป์นะครับ สเปคมาดูสเปคค่า CCA นะครับ ก็แรงดันกันนะครับ ตัวนี้ เป็นขั้วแบตขั้วใหญ่ปกตินะครับ แบตสำหรับรถบรรทุกนะครับที่ร้านเนี่ยเราดูแลจัดการอุปกรณ์จำเป็นให้เลยนะครับ อย่างเช่นขั้วแบต แหวนรองตะกันแหวนป้องกันตะกันขั้วแบตสายไฟจุดต่อเนี่ยเราดูแลจัดการให้เลยนะครับ ให้ฟรีดูแลฟรีนะครับ เปลี่ยนให้ฟรีว่างั้นล่ะนะครับผมสำหรับรถบรรทุกนะรถกระบะก็เหมือนกันครับรถกระบะขั้วแบตชำรุดเราก็เปลี่ยนจัดการให้นะครับ บริการฟรีไปนะครับดูแลช่วยกันไปนะครับ ตัวนี้นะครับ570 CCA นะครับ นี่นะครับผม ไฮบริด ครับ ข้อดีของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ก็คือ น้ำไม่ค่อยแห้งนะครับ กินน้ำน้อยหรือว่าไม่ค่อยเดือดนั่นเองนะครับ นะไม่ค่อยเดือดรถบรรทุก ก็เป็นไฮบริดนี่ยิ่งดีมากเลยนะครับ เพราะว่า วิ่งงานทั้งวันน้ำไม่ค่อยแห้งก็ maintenance น้อยดูแลรักษาน้อยนั่นเองนะครับ นี่นะครับที่ร้าน ขนาดไซส์นี้จะมีแต่ชนิดไฮบริดอย่างเดียวนะครับ ตัวธรรมดาไม่ได้เอามานะครับ ก็จะเป็นไฮบริด บางทีรถบรรทุกรถ6ล้อรถ10ล้อที่อยู่แบตข้างล่าง ใต้กระบะนี่ดูแลยากเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะไม่ต้องดูแลมากนะครับ น้ำไม่ค่อยแห้งว่างั้นนะครับ โอเค ที่ร้านมีบริการนะครับ ร้านแบตแหลมฉบังนะครับ พื้นที่ทุ่งสุขาแหลมฉบังศรีราชาเครือสหพัฒน์อ่าวดมชากจีนเราบริการสถานที่นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ